สีส้มก็มีสีเขียวสีลายสีเนาะแต่ละสีมีความงดงามทุกสีเลย
ครับ เปิดห้องว่าสีสัน
สีสันเจ้า
สีสันสดใส
ก็เหมือนคนเฮาไอ้หมน
เนี่ยอย่าง
คนเก่งอย่างอีคนเก่งอย่างอันมาเปาะกัน
พอเอามาหอมกัน
มันก็จะยิ่งเก่งใช่เจ้า
ครับ
คือเปิ่นตั้งแถวเหตุการณ์เนาะโอ้ตะกี้ข้าเจ้าหนูอายุสาวเนี่ย
นะ
โอ้พอใกล้ๆนี่15ไอ้เฮ้ย
จะไปจู้เปิดยิ้ม
เดี๋ยวเปิ่นลืมจังหวะ
นักเต้นหล่นนี่ยักกิ้วซ้ายตีนขวาลู่ยก
เจ้าโอ้ย เอาเรื่องแต่มาอู้เล่นเนาะไอ้นี่เหรอถ้าพร้อมแล้วยกมือนะเจ้า
หัวหน้าทีมยกมือฮื้อสัญญาณเนอร์
เจ้า ถ้าพร้อมแล้วนะเจ้า
ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอเรียกฉันลำไยฉันเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา ชื่อดีก็มีถมไปมาเรียกลำไยทำไมแล้วนะ หรือเห็นฉัน เป็นคนบ้านนอกคอกนาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมา เธอนั้นนะจะเรียกฉันว่าอะไร น้องกิ๊กเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอร์น้องอันและน้องโบน้องฮันและน้องสันก็ยังดีน้องเมย์ชื่อเทพจะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่น้องแฟร์น้องฟีน้องเฟิร์นและเป็นอย่างบ่เอิญกันล่ะคุณพี่ เธอหรือจะมีแฟนที หุ่นดีอย่างฉันสวยทรงนี้ ลูกครึ่งแบบมาริกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่นที่ทันสมัย จมูกดูสันเป็นคมเส้นผมยังทำให้ไหล กระเป๋าก็พกพอได้ กางเกงก็ยีรีวายจะเรียกลำไยอย่าคิดดูให้ดี คิดดูให้ดี คิดดูให้ ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมา เธอนั้นนะจะเรียกฉันว่าอะไร น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันและน้องโบน้องฮันและน้องฝันก็ยังดีน้องเมย์ชื่อเท่จะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันละนี่ น้องแฟร์น้องฟิล์มน้องเฟิร์นและเป็นอย่างบ่เอิญกันละคุณพี่ เธอหรือจะมีแฟนที่หุ่นดีอย่างฉันสวยทรงนี้ ลูกครึ่งแบบมาริกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่นที่ทันสมัย จมูกดูสันเป็นคมเส้นผมยังทำให้ไหล กระเป๋าก็พกพอได้ กางเกงก็ยีรีวายจะเรียกลำไยอย่าคิดดูให้ดี คิดดูให้ดี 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 คิดดูให้ดี
ปรบมือดังๆเพื่อกำลังใจนะเจ้าทีมที่6นะเจ้า
ครับผม
ครบทั้ง6ทีม
ครับถ้าเป็นลำไยเขาจะเอาหน่วยแจงวะ
เอากะเพราะอะไรอย่างแน่
ถ้าอยากเป็นลำไยคาโลกวะ
อันนั้นแม่โคเนาะ
ไม่โคลำไยบอก
แล้วตีกำป้ายนู้
ตั้งกับไปนะอันนั้นกำลังออกหน่วยออกจอ
อ๋อตั้งฝ่ายบอก
ครับแต่หน่วยตะกี้ฟังพุ่นให้อย่าโลนละ
เข้าใจกัน
ถ้าเป็นลำไยกับลำไยอีหลวง
เจ้า
เนาะทางเพศนี่ออกจออ่ะกำลังได้สารเต้าหมอครับ
เจ้า ไอเขาจะหัดนะเจ้าว่ามีทุกวัย
ครับ
วัยรุ่นวัยหนุ่มสาววัยเด็กนะเจ้าเพราะว่าเทศบาลของเราเนาะ
เพื่อการสนับสนุน
ส่งเสริมและสนับสนุนทุกวัยเพราะว่าละอ่อนวันนี้คนใหญ่วันหน้าเนาะแล้วก็พอเข้าสู่วัยทำงานก็จะเป็นผู้สูงอายุวันหน้าวัยผู้สูงอายุวันนี้อย่างไอ้มนก็จะเป็นคนเฒ่าวัน
ครับ อ๋อ
นะเปิดกับบละสักไว้นะเจ้า
โอ้หาตายอย่างจี้
โอ้ก็อู้ฮือฟังหล่อเจ้า
ไปโอจะอันพี่น้องครับเงินรางวัล
เจ้า เจ้า
สำหรับการแข่งขันเต้นบาสโลบเงินรางวัลชนะเลิศเนี่ยได้รับเงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัล
เจ้า
มี gift voucher จากบิ๊กซีจากบริษัทไทยเบเวอเรจโลจิสติกจำกัด